ที่เห็ดเห็ดตะไคร้
ฮะ เฮ้ย เห็นเห็ดครับ
เห็ดตะไคร้อายุแต่ละบัดนี้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องของนทีครับ วันนี้เราจะพาไปขุดมันกันนะครับ ก่อนที่ไปชมการขุดมันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจ็ด อีกเจ็ด Subscribe ก็ครบร้อยนะครับ ก็ผมขับไปเลยครับ
ทายคือสวน
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดชดเชย วันสงกรานต์ ก็มีเวลาว่าง เลยมาขุดมันนะครับ ก็ไปชมเลยครับ มัวแต่เปิดคลิป แม่ป้าไม่ไม่รอเลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็เป็นบรรยากาศโคกของเรานะครับ มีต้นไม้เยอะมาก มียุงเยอะมาก เออ นี่ครับก็ถึงจุดที่เราต้องทากอยอแล้ว เพราะว่ายุงเยอะมากเลยครับ ก็จะไปยุงโคตรเยอะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ไปไปหน้าฝน นี่ครับผลไม้ของเรา อันนี้ อันนี้ชื่อว่ายังเป็น
บักกะโคกโลก
บักกระทกโลกนะครับ
กะโลกโคก
มันแซ่บ
กะโลก
หวานหวาน บักกะโลกคุกบ่ หวานหวาน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เบื้องต้นมันนะครับ นี่ต้น นี่ต้นบักอันนี้นะครับ ต้นที่ผมกินมาครับนี่ มันบักหลายนึงเกิดอยู่เต็มป่าเลย หมากหมากมันคือเป็นจั่งซี้นะครับ มันกินได้ สุกแล้วมันสิเป็นรสชาติหวาน อืม นี่ครับ ใหญ่ที่ผมเห็นแล้วนะครับ เห็นเครือบักใหญ่ <laughs> ไปดูกันนะครับ
เครือมันมัน
ไม่ยุ่งยังค่ะไป
นี่แม่นั่นแม่นี่แม่
เมีย
เออแมนอยู่
พูดได้บ่ซ้ำนะ
ใช่ไหม พุ่นน่ะเครือมันนั่น
เออไปไปไปผมไปไปมันหกไปไปผมไปผมไปผมร้านไปไปไปมันหกมันหกมันหก
หกบ่
ไปไปเด้อไปหันไปหันเออค่อยไปเด้อหยาม
นี่ครับเครือ นี่เครือเครือมันนะครับนี่ นี่ อันนี้เครือเครือนี้มันเล็กเกินไปนะเพราะว่า เครือเล็กหัวมันก็ต้องเล็กนะครับ เราต้องเอาหัว เครือประมาณประมาณนิ้วก้อยพอดี หัวหัวมันจะใหญ่มาก
มาแม่
เออหนุ่ม
หูหลายไปจังหวะ นั่นก็ย้อยอยู่กับตานั่น ตามือนั่นนู่น นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างกับตาเขาจ่อเดียว เสียมพอหัวปั่นมูลให้หลายปีเลย เดี๋ยวเราขายเต่าที่เด็กในป่าไปขายเราให้หลวงนึง อืม อืม
ลูกอีกไหนบอกว่าพี่
ออกไปลูกออกไปออกไป ขามึงน่ะแม่
ห่อนไหน
มึงจะพุทธมาให้อ้ายกินมันก็ได้ ถ้าหากไม่
เลยใส่หัวมัน
นี่ดิ
ซ้ำนั่นบ่ นั่นดิ
เนาะ ถึงแล้ว
เราเอามาเบิ่งหน่อยปะ
อีถึงเลยสิ
วันถึง วันถึงถึงบนอ่ะ เป็นกระดา
นี่
ได้บ่ได้เหรอ
นี่ครับ นี่หัวมัน <laughs> น้อยๆ
มันไปดูคนมันค่าหักไหม
หน่อยๆมันจะเป็นไป
ก็วันนี้เราไป ขุดมันกันครับ
มันคือหมัว
ปกติ
นี่นี่นี่ นี่ต้นมันนี่ เห็นปะ อันนี้มันท่านในสุกเลยครับ ใช่ วันนี้เรามีตากล้องนะครับ นี่หมากอะไรครับ
หมากใหม่
ไม่รู้
ที่เห็ด เห็ดตะไคร้
ฮะ เฮ้ย
เห็ดตะไคร้อายุใส่แล้วบัดทีนี้
ฮะ
เห็ดตะไคร้ เอาใบไม้ออก
เฮีย นี่เห็ดครับนี่ โคกสมบูรณ์มากเลย มันเถ่าเลยต้นมันท่านในเถ่า
มันได้อยู่ไหม
ใช่ปะ
ไปกันนะคะ
นี่หมักเลื่อม
มันชื่อว่ามันอะไรมันชื่อว่า
อันนี้หมักเลี่ยมหมักเลี่ยมนะครับ
มันเทศ
อืมหมักนี้ก็กินได้นะครับ
แซ่บคือหยังจ้ะ
อันนี้ก็แม่ แม่ก้นมันนะครับ จะ ใส่พอดีพอดี
เจ้าน่าสิมาถมไว้ดิ มึงลองใส่เครือบ่
ป๊าด นี่ครับเครือบักใหญ่ ไหนมาขุด ไอเฉียดนะครับวันนี้อันนี้ก็คือเครือมันของเรานะครับ
อย่าอย่าเพิ่ง
นี่สองเครืออันนี้เครือใหญ่มากน่าจะหัวใหญ่มากนะ ไหนขุด
คุณมีเทคนิค
เทคนิคเหรอครับก็ ก็ขุดไปเรื่อยๆ <laughs> อย่าให้อย่าให้มันขาดก็พอ
อันนี้เทคนิคเราก็จะขุดเป็นวงกลมครึ่งวงกลมนะครับ ไม่ไม่ไม่ขุดไปตรงกลางนะครับเพราะว่าโดน นี่มันจะเถิกเถิกเถิกมันนะ เจ็บนะ
เออนี่ครับนี่ขุดได้ประมาณ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ประมาณ ห้านาที อืมก็ได้จะเป็นแบบประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะขุดไปเรื่อยๆ โคตรร้อน ยุงก็เยอะ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็
มึง
เนี่ยครับก็ ก็เอายากันยุงมาด้วยนะครับ นี่ เออยุงยุงมันโคตรเยอะเลย มีพี่สาวก็เสือยัด
แค่ว่า ค่ะ
<laughs> เท่านี้แหละครับ โอ้นี่ครับนี่ เราได้ขึ้นมาแล้วมัน ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็ ก็พอดีไซส์พอดี เหลืออีกเครือหนึ่ง มีเครือนี้ก็ยังไม่ออกมาเลย งั้นขุดต่อไปครับ นี่ครับแม่มาสอนวิธีการขุด <laughs> ขุดเป็น <laughs> ก็ว่าไปทำเพลงเลย
เอา ก็ก้นไปแล้วแม่
<laughs>
ก็เบิ่งเอาตัว
นี่คือแม่มาสอนวิธีการขุด <laughs> ได้ล่ะ
ซ้อนไปซ้อนมาก็หอดซ้ำ
ว่าได้ขุดจ่อย <laughs> เหลืออีกนิดนึง เปิดแฟลชก็ได้ เปิดค้าง ดูครับ
ใกล้จะสุดด้านด้ามเสียมแล้วค่ะ
นี่ครับ ถึงแล้วถึงแล้วแม่ <laughs> นี่หรอ
เลิกหัวกันไหมล่ะ
ไม่ทันได้ถึง
<laughs> อันคือว่ามันสุดแล้วว่าหันเนี่ย
นี่นะอ่อนจังสีก็บ่ใส่สิเนาะแก
ยังแม่
ก็หอยไปน้ำจังสีจะมีนะเสียบ นี่นะที่เจ๊กูถึง
อ๋อไม่ถึงว่ะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the
สิเฮ็ดให้
อืม
จะพูดถึงมัน
อืม
คุณ คุณไม่มีประสบการณ์เพียงพอคุณก็ออกไป คุณเป็นสมองแล้ววะ มันสุดหรือว่ามันขาด
โอ้ยเหลือหน่อยหน่อยหนึ่งที่ ต่อไป
อ่ะ
เออ
มันสุด
นี่ไหมมันชุด
มัน หักนะ
เออก็ก้นไป
ใส่เครือมัน
ฮะ
ใส่เครือมัน
นี่เครือมันของเราอีกแล้ว เครือนี้ก็เราจะขุดให้มันได้นะ
เราจะดูยังไงว่ามันเป็นเครือของมัน
อันนี้ก็เครือมันไง
เอาเราเราจะดูจังใด
นี่เป็นแบบเหมือนเครือมัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อันนี้สาระ <laughs> อันเครือมันมันก็จะเป็นสีเขียวแล้วมันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ
มันมันแยกยังไงกับเครืออียุงอีหยาง
ถ้าถ้า เครืออียุงอีหยางมันสิมีหนาม เครือนี้มันบ่มีหนาม และถ้ามันมันแก่มากมันจะมีหนามเหมือนอียุงอีหยาง มันก็จะคล้ายๆกัน
เครืออียุงอีหยางคืออะไร
เครืออียุงอีหยางก็คือเครือที่มันอยู่ในโคกแล้วมันเอายอดมันไปกิน ฮะ
มันมีหัวอยู่บ่แม่
คุณแม่บอกว่าเครือยุงอีหยังเป็นมันนางนอน
<laughs> แม่คืออีหยุ่งอีหยังมันมีมันมีหัวเป็นมันอยู่บ่ คือบ่มีไผขุด
ไม่รู้
A few moments later.
<laughs>
อ๋อ เที่ยวบอก ถ่ายมาก่อนตัว
เอาไว้ มึงมึงเนี่ยนี่นะค่อยดึงออกค่อย
อืม
เออ
อ่ะมันหักนิดหน่อย
อ้วนเก่าบ่นี่ป้า
หัวเก่า
อ้วนตายขึ้น
อืมตายเหรอ
หัวเก่านี่คือหยังป่ะ
นี่ ไงเลยครับนี่
นั่นมันหัวเก่ามัน
หมายถึงว่ามันใหญ่
วิธีปลูกครับ
หากมัน
ปีหน้ามาปลดใหม่คือเขา
มาดูกูหัว
ปีหน้าปีฮื้อ
หัวเก่ามันเดินไป
ตรง เขียนน้อยบอกว่าร่วมกัน
ไป
ไปหนทางไป
อืม นี่ครับเห็นอีกเห็นอีกเครื่องนึงแล้วครับ นี่อีกเครื่องหนึ่งของเรานี้นี่ก็หมักหมักกระทกลกหมักกระลกปกหมักกระลกตกลก
Two hours later.
ครับนี่นี่หลุมที่สามนะครับนี่หลุมที่สาม ได้แล้ว อือปาด โอ้พอดีพอดีเงาเงา เงาเงาพอดีเลยครับ
แม่อีกเครื่องหนึ่งแม่เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ข้างๆอันนั้น
อ๋อระวังด่านซ้ายคนมันถึงอยู่วะ
ไม่ว่าอีกเครื่องหนึ่งน่ะ
ดูบรรยากาศตอนกลับนะครับโคตรเหนื่อยเลย <laughs> ฮ่า
เนี่ย
ฮ่า
โอ้ยมันจะถือกู สาธุ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะขึ้นรูปให้ มันที่ได้นะครับ บ๊ายบาย